สวัสดีครับอู่ S A K Motor Service ยินดีให้บริการครับ ก็นี่เป็น HONDA City ปี สิบสอง นะครับ ลูกค้าเก่าที่ชนหนักไป นี่ครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับ ก็มาเบื้องต้นก็มีอาการน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ เห็นไหมครับ น้ำมันเครื่องนองนองหน้าเครื่องเลยนะครับ ก็เบื้องต้นรื้อดูนะครับว่ารั่วจากจุดไหนนะครับ ช่างสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตัวใต้ ปีกผีเสื้อนะครับ ก็รื้อหาสาเหตุนะครับ ช่างคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรื้อออกมาดูนะครับว่ารั่วจากตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เป็นไปตามคาดครับรั่วจากตรงนี้จริงนะครับ มีคราบรั่วชัดเจนเลย ก็ทำการเสนอราคาเรียบร้อยครับ ตกลงใช้แพ็กเกจกลางนะครับ ก็พอของมาก็เริ่มประกอบแล้วครับ แล้วก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ อามีการรั่วครั้งต่อไปจะได้รู้แล้วก็เห็นด้วยตัวเองนะครับ ก็ถ้าหากใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ